ถ่ายอุจจาระเสร็จก็ต้องใช้นิ้วดันเข้าไป ก็ต้องใช้นิ้วดันเข้าไป
ก็ต้องใช้นิ้วดันเข้าไป
เวลาเรานั่งถ่ายอุจจาระเนี่ยอย่านั่งนานเกินนะครับยุคนี้เป็นยุคโซเชียลก็ไม่ควรจะนั่งนานนะครับ เพราะว่าจะทำให้ริดสีดวงกำเริบ หรือว่าคนที่ไม่เคยเป็นริดสีดวงก็จะเป็นริดสีดวงได้นะครับ ในคนไทยชอบทานก็คืออาหารรสจัดนะครับ อาจจะต้องทานน้อยหรือว่าหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ทานบ่อย ไม่งั้นมันจะมีการขยายตัวของหลอดเลือด แล้วก็ทำให้เกิดริดสีดวงกำเริบได้ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พิสาร อาภัสรวิโรจน์นะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรม ประจำโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลครับ คือริดสีดวงทวารหนักเนี่ยเป็นความผิดปกติเป็นโรคนะครับที่เกี่ยวกับหลอดเลือดบริเวณทวารหนัก มีการอักเสบหรือว่าโป่งพองนะครับริดสีดวงทวารหนัก หลักๆ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือข้อ 1 ริดสีดวงทวารหนักภายนอก และก็ข้อที่ 2 คือริดสีดวงทวารหนักภายในครับ เราแบ่งริดสีดวงทวารหนักเป็น 4 ระยะนะครับ ระยะที่ 1 ก็คือระยะที่ ก้อนริดสีดวงเนี่ยตัวหัวริดสีดวงเนี่ยยังไม่โผล่ออกมานอกทวารหนัก ระยะที่ 2 ก็คือริดสีดวงทวารหนัก เวลาเราเบ่งถ่ายเนี่ยออกมาข้างนอกแล้ว แล้วก็หลังจากที่เราหยุดถ่ายก็คือมันสามารถหุบกลับเข้าไปได้เองนะครับในทวารหนัก แล้วก็ระยะที่ 3 เป็นระยะที่มีริดสีดวงทวารหนักออกมาข้างนอกแล้วเวลาที่จะต้องถ่ายอุจจาระเสร็จก็ต้องใช้นิ้วดันเข้าไป ก็ต้องใช้นิ้วดันเข้าไป
ก็ต้องใช้นิ้วดันเข้าไป
อันที่ 4 ก็คือริดสีดวงทวารหนักชนิดระยะสุดท้ายเลยก็คือเวลาเราเบ่งถ่ายอุจจาระเนี่ยจะมีริดสีดวงออกมาข้างนอก แล้วก็ไม่สามารถดันกลับเข้าไปได้แล้วนะครับ ครับการรักษาด้วยเลเซอร์เป็นวิธีการผ่าตัดชนิดหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันนิยมใช้ในโรคริดสีดวงทวารหนักนะครับ ข้อดีของเลเซอร์ก็คือแผลจะค่อนข้างเล็กนะครับ มีขนาดประมาณ 2 มิลลิเมตรนะครับ แผลเล็กมาก แล้วก็คนไข้เจ็บแผลหลังผ่าตัดน้อยนะครับ ใช้เวลาในการนอนโรงพยาบาลค่อนข้างสั้นนะครับ ก็คือ 1 วันหรือว่า 2 วัน แล้วก็คนไข้สามารถกลับไปทำงาน หรือว่ากลับไปเล่นกีฬา กลับไปขับรถได้เร็วกว่าวิธีปกติครับ ปกติเราจะใช้วิธีรักษาด้วยเลเซอร์เนี่ยครับในริดสีดวงทวารหนักระยะที่ 2 และก็ระยะที่ 3 นะครับ ถ้าเป็นระยะที่1เนี่ยเราสามารถรักษาด้วยวิธีอื่น เช่นการทานยาหรือว่าการใช้ยางรัดริดสีดวงนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะที่4เนี่ยระยะสุดท้ายเนี่ยเราแนะนำให้ผ่าตัดดีกว่าครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นริดสีดวงทวารหนักแล้วหรือยังไม่เป็นเนี่ยเราต้องการไม่ให้มันเป็นซ้ำหรือว่าไม่ให้เกิดขึ้นนะครับข้อที่ 1 คือเราต้องดื่มน้ำให้เยอะนะครับอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยดื่มแค่วันละ 1-2 แก้ว 2-3 แก้วเนี่ยไม่พอนะครับข้อที่ 2 คือเราต้องมีการ กินผักผลไม้ไฟเบอร์นะครับบ้างนะครับไม่ใช่กินแต่เนื้อหรือว่ากินแต่แป้งนะครับอันที่ 3 คือเราอาจจะต้องมีเวลาเรานั่งถ่ายอุจจาระเนี่ยอย่านั่งนานเกินนะครับยุคนี้เป็นยุคโซเชียลก็ไม่ควรจะนั่งนานนะครับเพราะว่าจะทำให้ริดสีดวงกำเริบหรือว่าคนที่ไม่เคยเป็นริดสีดวงก็จะเป็นริดสีดวงได้นะครับอันที่ 4 คือในคนไข้ที่เคยเป็นแล้วหรือว่าไม่อยากเป็นเนี่ยเรื่องของการโดยเฉพาะผู้ชายนะครับการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีส่วนกระตุ้นให้ริดสีดวงกำเริบหรือว่ามีเป็นริดสีดวงขึ้นมานะครับ อันที่ 5 คือในคนไทยชอบทานก็คืออาหารรสจัดนะครับอาจจะต้องทานน้อยหรือว่าหลีกเลี่ยงนะครับไม่ทานบ่อยไม่งั้นมันจะมีการขยายตัวของหลอดเลือดแล้วก็ทำให้เกิดริดสีดวงกำเริบได้ครับ ครับสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าตัวเองจะเป็นริดสีดวงทวารหนักนะครับก็สามารถมาพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและก็รักษาได้นะครับที่ศูนย์ศัลยกรรมช่องท้องลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่ชั้น 2 โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลนะครับ